หลวงปู่ชอบ ท่านก็มีหลวงปู่ชอบนี่มักจะ เจอกับเสือบ่อยหลวงปู่ชอบเนี่ยนิสัยมันไปคนละอย่างนะ ท่านไปไหนมักจะมีเสือเช่นอย่างท่านไปเที่ยวพม่านี่เหมือนกันนะ โอ้นั่นมันพิลึกกึกกือนั่น ถ้าธรรมดาแล้วมันก็ตายเลยอ่ะ เอาท่านอยู่ถ้ำ มีแคร่อยู่นั่นน่ะ แล้วทางขึ้นมานี่มันมีก้อนหินสูงๆอยู่ตรงบน เสือโคร่งใหญ่นี่นะท่านเล่าให้ฟังเองนะ ไปอยู่พม่า เวลาท่านลงไปบาตรท่านก็ไม่ลงไปบาตรก็ไม่บอกใครกลัวเขาจะมายิงมันท่านว่า คือมันมาอยู่เหมือนกับหมาท่านว่างั้นนะ เราก็ ตอนนั้นเราไม่ได้เดินจงกรมเรากำลัง5 โมงเราก็เตรียมกำลังจะเดินจงกรมท่านว่างั้น อยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาเนี่ย ทางคนขึ้นมาเนี่ยโผล่ขึ้นมามันก็เห็นเรามองมาเห็นเราอยู่แต่มันไม่สนใจมันเหมือนหมาเห็นเจ้าของนั่นแหละ พอมามันก็มองเห็นเราอยู่เรานั่งอยู่แล้วมันมองแล้วมันก็มองขึ้นไปนี่ โดดขึงขึ้นเลย มันขึ้นไปก้อนหินสูงสูงประมาณสัก1 เมตรกว่า หินก้อนหิน ใหญ่ๆข้างบนนะ พอมันนอนได้ว่างั้นเถอะนะ มันเป็นทำเลดีๆนั่นแหละ มันมามันมองเห็นท่านถ้ามองเห็นท่านแล้วแพ้ไปมันก็มองขึ้นไปทางนี้โดดขึงนี่ไปเลย แล้วที่นี่ไปนอนเลียแข้งเลียขาอยู่นั่นที่